นะต่อมานะครับไฟฟ้าเคมีนะครับข้อสามสิบสี่ เขาให้ศักย์ไฟฟ้ามาเนี่ยตรงนี้จะเป็นการบอกว่า ใครรับอิเล็กตรอนดีกว่าใครนะมาดูกันนะครับอ่ะดูนะ A รับอิเล็กตรอน B รับ C รับทุกตัวรับหมดเลยนะ A มีความมีความสามารถในการรับเนี่ยค่า E ศูนย์เป็นบวก ศูนย์จุดแปด อันนี้บวก ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เรียงลำดับไปนะครับว่าใครเก่งสุดครับเนี่ย A เก่งสุด แล้วใครแย่สุด E E จะแย่สุดถูกไหมครับอ่ะเราก็มาดูพิจารณาได้เลย เรียงลำดับเลยเนาะ A B C D E เขาเรียงมาให้แล้วบางข้อไม่เรียงมาให้ข้อนี้เรียงมาให้ก็ใช้ได้เลยนะครับอ่ะพิจารณาข้อความนะครับ เซลล์ที่มีค่า E ศูนย์ สูงที่สุดคือเอา A ต่อกับ E จริงๆแล้วเนี่ยอิเล็กตรอนเวลาเขียน cell notation หรือแผนภาพเซลล์เนี่ยครับมันจะเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวาคือ A ต้องจ่ายอิเล็กตรอนให้ E แต่ในลักษณะนี้เนี่ย A มันเก่งกว่า E ถูกไหมครับ A เก่งสุด E แย่สุดงั้นอิเล็กตรอนเนี่ย มันจะไหลไปได้เนี่ยศักย์จะต้อง ติดลบ มาก มากสุดเลยข้อนี้ก็จะต่ำที่สุดนะครับข้อนี้ ทีนี้ทำยังไงให้สูงที่สุดก็ต้องเขียนกลับครับเป็น E มาอยู่ฝั่งซ้ายแล้ว A ไปอยู่ฝั่งขวาอย่างเงี้ยจะสูงที่สุดเพราะอิเล็กตรอนจะไหลจากซ้ายไปขวาอย่างตามหลักเลยนะครับมาดูขอไข่เข้า B มาต่อกับ E B มันเก่งกว่า E ถูกไหมครับ B เก่งกว่า E งั้นอิเล็กตรอนจาก E เนี่ยมันมันอยากจะไหลย้อนมาที่ B แต่ว่า cell notation ต้องไหลไปข้างหน้างั้นอันนี้จะต้องเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลต์ถูกไหมครับ อันนี้ก็ผิดอีกต้อง เป็นอิเล็กโทรไลต์นะครับ เนื่องจาก ฝั่งซ้ายของเซลล์เนี่ยเราจะให้เป็นขั้วแอโนดแล้วฝั่งขวาจะเป็นแคโทดแอโนดแปลว่าจ่ายแคโทดแปลว่ารับซึ่ง B จะต้องจ่ายให้ E ซึ่งเป็นไปไม่ได้มันจะติดลบถูกไหมครับศักย์ติดลบก็เลยต้องเป็นอิเล็กโทรไลต์โอเคนะครับถัดมาข้อคอควาย D ออกซิไดซ์แปลว่ารับ D รับอิเล็กตรอนจาก C ลบให้กลายเป็น C สอง ได้ โดยใช้แรงดันไฟฟ้าภายนอก ศูนย์จุดหก โวลต์มาดูกันนะครับ นี่ C เนี่ย ศูนย์จุดห้าสี่ เป็นบวก D เป็นลบ ศูนย์จุดสี่ จะให้ D เนี่ยไปรับจาก C D ไปรับจาก C เนี่ย D มันแย่กว่า C มันรับไม่ได้ถูกไหมครับแต่ถ้าใช้แรงดันภายนอกเนี่ยได้ไหมลองดูก็ต้องเอา เราจะให้ D มันรับใช่ไหมครับก็ต้อง D เกิดไปข้างหน้า ลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ และอันนี้ต้องเกิดย้อนกลับถูกไหมครับ C ต้องเกิดย้อนกลับถ้า C จะเกิดย้อนกลับได้ C จะจ่ายอิเล็กตรอนเนี่ยต้องติดลบคือกลับเครื่องหมายถูกไหมครับลบ ศูนย์จุดห้าสี่ จะเท่ากับติดลบ ศูนย์จุดห้าแปด ซึ่งถ้าใช้ศักย์ภายนอก ศูนย์จุดหก โวลต์ก็ต้องเกิดได้ถูกไหมครับงั้นข้อนี้ถูกนะครับ D และ E ไม่เหมาะ D กับ E สองตัวที่แย่ๆเลยเนาะไม่เหมาะในการทำภาชนะบรรจุ B กับ C อ่ะถูกต้องงั้นก็ต้องตอบคอและงอนะครับตอบข้อสาม อ่ะมาดูข้อถัดไปกันเลย อ่ะข้อนี้เรื่องสินแร่เขาถามข้อใดไม่สอดคล้องกัน อันนี้เป็นความจำนะ ถ้าเราอ่านในเรื่องธาตุและสารประกอบอุตสาหกรรมเคมีเนี่ย เราจะรู้เลยว่าตัวที่ไม่สอดคล้องคือ อ่าดูนะแคสซิเทไลท์ให้ดีบุกเนี่ยถูก สติปไนท์กับพลวงนี่ก็ถูก เฮมิมอร์ไฟต์กับสังกะสี ใช่ไหมอันนี้ยังยังได้อยู่ สมิธซอไนท์กับทองแดง สมิธซอไนท์เนี่ยไม่ใช่ทองแดง สมิธซอไนท์เป็นสังกะสีถูกไหมครับ ถัดมาเหล็กให้ไพไลท์งั้นข้อนี้ก็ตอบข้อที่สี่นะครับ